สวัสดีครับกลับมาพบกับผมภูริรันพฤกษ์นะครับกับรายการ Light Life ครับชีวิตสบายสไตล์เบาๆครับเราจะมาอัปเดตเรื่องราวของเทรนด์สิ่งที่มันใหม่ๆในสังคมเรานะครับไม่ว่าจะเป็น gadget เทคโนโลยีเสื้อผ้าสิ่งต่างๆที่คุณผู้ชมควรจะรู้ครับเราจะมาอัปเดตกันทุกสัปดาห์ครับในช่วงสัปดาห์ก่อนๆครับเราเคยนำเสนอเรื่องราวของมอเตอร์ไซค์ไป Big Bike Super Bike แหมดูคาตี้มีคนเนี่ยนะครับเข้ามาตามดูย้อนหลังมากมายแสดงว่าคุณผู้ชมหลายท่านเนี่ยนะครับชื่นชอบในเรื่องของมอเตอร์ไซค์วันนี้ครับเรานำเสนอเรื่องราวของมอเตอร์ไซค์อีกเช่นเคยแต่ไม่ใช่มอเตอร์ไซค์เป็นคันๆครับเป็นเรื่องราวของอุปกรณ์ตกแต่งมอเตอร์ไซค์แหมจะมีอะไรบ้างเราจะแต่งกายกันยังไงอุปกรณ์ป้องกันต่างๆเราจะมาอัปเดตกันครับวันนี้เนี่ยรับรองว่าคุณผู้ชมเนี่ยจะจุใจเกี่ยวกับเรื่องราวของมอเตอร์ไซค์อย่างแน่นอนครับเอาละครับไปชมตัวอย่างก่อนเลยครับ แหมคุณผู้ชมห้ามพลาดเด็ดขาดนะครับทั้ง2ช่วงของรายการเลยวันนี้นะครับเราเริ่มช่วงแรกกันเลยดีกว่าในช่วง Trendy Trendy ครับไปกันเลยครับ
ช่วง Trendy Trendy
สำหรับช่วง Trendy Trendy ในวันนี้คุณภูริพามาร้านขาย gadget accessory ที่เกี่ยวข้องกับมอเตอร์ไซค์บิ๊กไบค์กัน เพื่อนๆ คนไหนที่ขับมอเตอร์ไซค์ประเภทนี้คงต้องมีการเตรียมตัวให้พร้อมก่อนขับขี่เพื่อความปลอดภัย คงจะมีหลายๆ คนที่กำลังมองหาร้านกันอยู่ วันนี้รายการของเราจะพาไปร้านที่มีอุปกรณ์ที่เพื่อนๆต้องการอยู่ครบทีเดียว คุณภูริพร้อมอยู่แล้วไปดูกันเลย
อา
สวัสดีคร
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ับ วันนี้สนใจจะมาดูเกี่ยวกับเสื้อผ้า apparel ของ biker ซะหน่อยครับมีอะไรแนะนำบ้างครับตอนนี้
ครับ ที่ร้านใช่ไหมครับที่ร้าน
ใช่ครับที่ Panda Rider นี่
ที่ Panda Rider ที่ Panda Rider จะขายพวก
มีค รับ
Riding Gear ทั้งหมด
ครับ
นะครับตั้งแต่
เน้นๆเรื่องอะไรครับส่วนใหญ่
ก็โอ้หมดเลยฮะตั้งแต่หมวกกันน็อก
ครับ
นะครับเสื้อ
ครับ
กางเกงรองเท้าถุงมือ
ถุงมือ
รวมถึง accessory ที่เกี่ยวข้องทั้งหมดเลยใช่ครับ ทั้งหมดเลย
เรียกได้ว่าพวกนี้เสื้อ protection ต่างๆพวกนี้เราก็จะมีให้เลือกใช่ไหมครับ
ครับ ครับใช่ครับ
เดี๋ยวนี้เทรนด์ในของปีนี้เนี่ยในเรื่องของเสื้อก่อนแล้วกันมันต้องเป็นยังไงฮะแจ็คเก็ตใช่
ในเทรนด์ของ 2013 นี่เลยใช่ไหมครับ
2013 ใช่
ตอนเนี้ยเมื่อสักปี 2010
ครับ
2011 เนี่ย Racing จะ มาเยอะมากนะครับ
ครับ ครับ
แต่ปี 2012 2013 เนี่ยจะเป็น
ครับ
Touring ซะเยอะ
touring
Touring ซะเยอะใช่ครับ
ชิลๆไม่ได้แบบว่า full suit
ใช่ใช่ใช่ครับใช่ครับ
ไม่ได้มีลายแบบพร้อยแบบนั้น
ใช่ใช่ครับใช่ครับครับ
ก็จะเป็นแบบใส่ในชีวิตประจำวันได้
ใช่ครับ แต่พอเป็น 2013
เป็นลักษณะไง ครับ
Adventure Touring เยอะมาก
Adventure Touring
Touring ก็จะเป็นชุดแบบยาวหน่อย ก็จะเป็นลักษณะอย่างเงี้ยฮะอย่างนี้
ลักษณะแบบนี้ฮะ อ๋อ
อย่างเงี้ยครับเป็น Adventure Touring ยาว
คือมีอุปกรณ์ใส่ของเต็มไปหมด
ใช่ใช่ครับใช่ครับครบ
ชอบพกของ
ใช่แล้วใช่แล้วครับ
มีหนาวก็รูดให้มันรัดเข้าไปได้
ใช่ใช่ครับใช่ครับ
นี่กันฝนด้วยอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่ครับแล้วก็ภายในก็จะมี มีเขาเรียก
ซับ
layer ใช่ครับ
layer
อันนี้ก็กันลมกับกันฝนนะครับ อันนี้ก็เป็นกันหนาวในตัว
อ๋อ กันหนาวในตัวเราถอดออกได้ไหมฮะบ้านเราหนาว
ใช่ครับ ถอดได้หมดครับ ทุกชิ้นถอดออกได้หมดเลย
อ๋อก็คือแล้วแต่ว่าเราจะประกอบเป็นยังไง
ใช่ครับ ใช่ครับถูกต้อง
อ๋อแต่ถ้าเผื่อว่าเป็นแบบปกติที่มันเป็นรูๆพวกนั้นมันก็คือใส่ขี่ในเมืองอะไรยังไงมันจะได้เป็น
ใช่ครับ
adventure แบบนี้
ใช่ครับใช่ครับแต่จริงๆจริงๆเรื่องของ
อันนี้คือลมจะผ่านน้อยกว่าไหม
Air 4 จริงๆ
ครับ
ไม่ว่ายี่ห้ออะไรก็ตามทีนะครับมันจะถูกแบ่งออกเป็น
ครับ
3 แบบ
ครับ
มันจะเป็นเขาเรียกว่า full Air 4
Full Air 4 คือทะลุผ่านอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ครับ อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเขาเรียก full Air 4 full Air 4
อย่างนี้คือใส่แล้วไม่ร้อนแน่นอน
ใช่แล้วใช่ครับ
ลมผ่านดีแต่ไปเหนือบนเขาหนาวๆก็หงิกนิดนึง
ใช่ครับใช่ครับ ก็ เอาเรื่องครับ
อ๋อ
<laughs> จะรูเล็กรูเล็กหรือรูใหญ่ก็ว่ากันไป
โอเคอันนี้ก็จะเป็นเรื่องของรูนี่คือ
รูเล็กรูใหญ่นะครับ
Full Air 4
ใช่ครับ แบบที่ 2 เรียกว่า
ครับอันนี้แล้วนี่มันเป็นเสื้อประเภทไหนฮะอย่างนี้เป็น
เป็นแบบ visible ครับ เป็นแบบสะท้อนแสง
visible เป็นอย่างนี้
เวลาเราขี่ทริป
ครับ
แบบผู้ที่ขี่ทริปจะเด่นมาก
ครับอ๋อ safe ไม่มีคนเห็นแต่ไกลเลยนึกว่าตำรวจ
นะครับ จะ safe มาก safe มาก เห็นได้ไกลนะครับใช่แล้ว
ครับ
แบบที่ 2เขาเรียกว่าแบบ spot
spot ก็คือเป็นจุด
ก็คือเป็นแบบจุดนะครับ
โอเค
แบบ spot นะครับ แบบที่3แบบ zipper
เปิด
เปิดระบายลมนะครับ
หนาวก็ปิด
หนาวก็ปิดแต่ส่วนมากแล้วแบบที่เป็น zipper เนี่ย
ครับ
เนื้อผ้านี้จะ protection เต็มตัว
อ๋อแต่ถ้าเผื่อว่าจะให้แนะนำสำหรับเมืองไทยประเทศไทยแล้ว
ก็ Air 4 Air 4 ก็แบบ
Airflow
full หรือว่าเป็น spot เป็นจุด
Full หรือเป็น spot แต่รูเยอะหน่อยนิดนึงไม่งั้นเดี๋ยวจะเป็นหน้ามืดอยู่ในมอเตอร์ไซค์
เป็นจุด ใช่ครับใช่ครับ ใช่แล้วแต่ก็ต้องอย่าลืมนะครับ ความปลอดภัยก็จะน้อยลง เพราะว่าเนื้อผ้าในส่วนที่ป้องกันจะน้อยตามใช่แล้วใช่ครับ
อ๋อ มันก็จะไม่มากเท่าแล้วอย่างพวกที่เป็นหนังหนังอย่างเงี้ยครับมันข้อดีข้อเสียมันแตกต่างยังไงครับ
หนังเนี่ยย่อมดีกว่าผ้าอยู่แล้ว
ครับ ครับ
นะครับ แต่ข้อเสียแน่นอนครับมันร้อน
ร้อนจัด
ร้อนจัดใช่ไหมครับ แต่
<laughs> ก็มีรูนิดนึงให้อากาศเข้า
มีรูให้ใช่ครับ ใช่ครับหรือแบบนี้นะครับ
ฮะ
หรือแบบนี้ก็จะเป็นลม
คือก็ตัวนี้ก็เป็นหนังตัวนี้ก็เป็น
เข้าบ้าง ผสม ผสมใช่ครับ ผสมผ้าอีกชนิดหนึ่งใช่ครับ
ผสมไป อ๋อ
ก็จะมีเหมือนกัน
ก็จะมีเหมือนกันซับด้านใน
กันนะกันซับด้านในใช่ครับ
อ๋อนี่ก็เป็นเทคโนโลยีต่างๆที่เขาดีไซน์ขึ้นมาให้เหมาะกับการขี่
ก็จะถูกดีไซน์ ใช่แล้ว ใช่ครับ แต่เรื่องของเมื่อกี้ที่ครูที่ถามเรื่องของเทรนด์
ครับ ครับ
ปี 2013 เทรนด์เรื่องของแฟชั่นจะเยอะมากขึ้น
ครับ ครับ
เป็นเพราะว่าอยากใช้ในชีวิตประจำวันมากขึ้นก็เลยเป็นกางเกงยีน Kevlar
บางที เอ อมันเป็นยังไงกางเกงยีนผมสงสัยอยากได้มากเนี่ยยังไม่มีสักตัวเลยเนี่ย
กางเกงยีน ไม่มีใช่ไหมครับ
นี่วันนี้จะมาซื้อกางเกงยีนเนี่ย่
นี คือเทคโนโลยีที่เจาะให้ดู
ครับ
นะครับ นี่คือเทคโนโลยีที่เจาะ
อันนี้เราผ่าให้ดูเลย
ผ่าให้ดูจะเป็นอย่างลักษณะอย่างนี้นะครับจะเป็น
ครับ อันนี้นี่คือข้างในนี่เป็นอะไรฮะ
เนื้อ Kevlar
ครับ
จะทนความร้อนสูง
อ๋อครับ
วิธีการทดสอบของ Kevlar เนี่ยเขาจะวางไว้บนเครื่องทดสอบ
ครับ ครับ
นะครับ แล้วเอาผ้าวางแล้วจะบดเป็นวงกลม
ครับครับ ครับ
นะครับ มาตรฐานระบุไว้ว่า 10,000 cycle test
10,000 ต้องสภาพเหมือนเดิม
cycle test มันจะขาด
อ๋อถึงจะขาด
ถึงจะขาดแล้วก็รองรับอุณหภูมิที่ 200 องศา
200 องศา
200 องศาฉะนั้นเวลาเราเกิดอุบัติเหตุเห็นไหมครับ
ถลายมันก็จะไม่ทะลุเข้ามา
มันจะไม่ทะลุเข้าไป แต่ตัวเนี้ยตอนเนี้ยมันมีสูงสุดในโลก
ครับครับ
ตัวเนี้ย70,000 cycle test
70,000 วงเทส
70,000 วงรอบนะครับแล้วก็รองรับได้ถึง
ครับ
500 องศา
500 องศา
ใช่ครับ ตัวนี้อิตาลี
อ๋ออันนี้คือจะ protect สุด
ใช่ครับ เต็มเลย ลองดึงแรงๆเลยครับ
ๆมัน ไม่มีทางดึงออกเลยอะ
ฉะนั้นเวลาเราเกิดอุบัติเหตุเนี่ยครับ เวลามัน
ครับ
ถลายไปเนี่ย มันจะช่วยนะครับแล้วก็จะมี
ครับ อืม
protection เรื่องของการ์ดเข้ามาช่วยอีก
อ๋อเรียกได้ว่าปลอดภัยแน่นอน
ยิ่งทุกวันนี้ความเร็วรถสูงมากขึ้นนะครับเทคโนโลยีก็ต้องสูงขึ้นตามไปด้วยใช่ครับ
ครับ ตามไปด้วย และในส่วนของรองเท้าล่ะครับ เทรนด์ของปีใหม่ๆนี่มันจะเป็นยังไงฮะสำหรับคนที่ขี่มอเตอร์ไซค์
เทรนด์ของปีใหม่ๆ ก็ส่วนมากก็จะเหมือนกันครับก็คือสามารถใช้ในชีวิตประจำวันได้นะครับก็ลักษณะก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้
ครับ ครับ อ่า
นะครับเหมือนรองเท้าผ้าใบโดยทั่วไปแต่ก็จะหัวแข็ง
ครับ หัวแข็งล็อกข้อ
ชา แล้วก็ใช่ครับแล้วก็
อืม
ออกมาเป็นแบบนี้อย่างเงี้ยฮะอย่างนี้เห็นไหมฮะใช้ในชีวิตประจำวันได้
ฮะ อันนี้ก็ไปชีวิตประจำวันได้เลย
ใช่ครับแต่ความปลอดภัยก็
ยังคงมีอยู่ไหม
ยังคงมีอยู่ฮะแต่มันจะสู้พวกที่เป็น racing ไม่ได้
ก็จะเป็นพวกไม่เท่ากับพวกแบบนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับพวกอย่างนี้ฮะพวกอย่างนี้มันก็จะ protect มากกว่า
คือเราก็ต้องเลือกให้เหมาะกับการใช้งานของเราใช่ไหมครับถือว่า
ใช่ครับเราขี่แบบไหนใช่ครับเราขี่แบบไหน
เราอยู่ในเมืองเราก็ขนาดนี้ก็พอแต่ถ้าเราจะออกต่างจังหวัดขี่ด้วยความเร็ว
ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับแต่ก็เน้นแฟชั่นด้วยนะครับมันมีด้วยที่เป็นแฟชั่น
ครับ ก็มีใช่ไหมฮะ
มีฮะมีที่เป็นแฟชั่นก็จะเป็นอย่างนี้เลยเห็นไหมฮะ
โอ้โหอันนี้ก็จะลายพร้อยเลยต้องใส่กับเสื้อเหลืองตัวเมื่อกี้
ใช่แล้วแล้วก็ protect ก็จะ protect เรื่องด้านหลัง
ฮะ
นะครับ protect ทั้งหมดเลย
อืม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 
นะครับแล้วก็เทคโนโลยีล้อตามไปด้วยครับ
ครับ
จะมีเรื่องของเนี่ยฮะ
อันนี้คืออะไรครับ
จะเป็นเรื่องของปั๊ม
ปั๊มเหมือน Reebok Air Pump สมัยก่อนของเราเนี่ยเหรอ
ใช่แล้วใช่แล้วนะครับตอนนี้มาใช้ในรองเท้าเนี่ยฮะที่เขาเจาะให้ดูอยู่ข้างใน
ครับ
นะครับสาเหตุนะฮะเราก็ปั๊มเข้าไป นะครับ
ปั๊มเข้าไปให้มันแน่นขึ้นนะฮะ
ใช่ครับถ้าคนที่ขี่มอเตอร์ไซค์เรื่องของ safety เขาจะทราบดีอยู่แล้วว่า
ครับ
อุปกรณ์ที่เราใส่จะต้องพอดีและฟิต
ครับ ครับ
เพราะว่าเวลาเกิดอุบัติเหตุจะได้อยู่ตามจุดที่สำคัญ
ครับ
การที่ปั๊มเนี่ยจะได้แน่น
จะได้กระชับเข้าไปอีก
ใช่ครับแล้วเราก็สามารถ release ออกไปนะครับ release ออกไป
อ๋อมัน ก็จะหายไป
ใช่ครับยังอยู่
ราคามันอยู่ที่เท่าไหร่ครับประมาณนี้
ตอนนี้ก็หมื่นต้นๆ
หมื่นต้นๆคือราคาของพวกนี้มันก็ถูกลงถูกลงเรื่อยๆเพราะเมื่อก่อนมันค่อนข้างแพงเพราะว่าคนเล่นน้อยใช่ไหม
ใช่ครับหมื่นต้นๆใช่ครับใช่ครับ คนเล่นน้อยใช่ครับใช่ครับ
เดี๋ยวนี้คือเราสามารถสั่งมาล็อตใหญ่ๆได้
ของ ใช่ครับของถูกลงแล้วก็เทคโนโลยีสูงขึ้นไปด้วย
ครับ
เตรียมพร้อมไว้ก่อนย่อมดีแน่ เพื่อนๆ คนไหนที่ขับบิ๊กไบค์แล้วไม่มีอุปกรณ์ป้องกันที่ดี ก็ลองไปหาชุดที่เหมาะกับคุณดูนะครับ แต่ยังครับยังไม่หมด อย่าเพิ่งรีบลุกจากหน้าจอไปตอนนี้ ช่วงหน้าเรายังอยู่กันที่ Panda Rider เดี๋ยวมาดูกันต่อว่าเทคโนโลยีที่เขานำมาใช้เพื่อความปลอดภัยสำหรับรถมอเตอร์ไซค์บิ๊กไบค์ยังมีอะไรที่น่าสนใจอีกบ้าง ติดตามช่วงหน้าครับ
สนับสนุนโดย สิงห์ไลท์ ช่วง Trendy Trendy
เข้าสู่ช่วงที่ 2 ของรายการนะครับสำหรับช่วงนี้คุณภูริจะพาเพื่อนๆมาอัปเดตอะไรใหม่ๆในวงการบิ๊กไบค์กัน เพราะรถแรงๆกับเทคโนโลยีย่อมไปด้วยกันได้อยู่แล้ว คุณภูริรออยู่แล้วไปดูกันต่อเลยครับ
เราไปดูส่วนอื่นกันเห็นบอกว่านอกเหนือจากอุปกรณ์ภายนอกแล้วเนี่ยเดี๋ยวนี้เทคโนโลยีของการขับขี่มอเตอร์ไซค์พวกอุปกรณ์ข้างในเสื้อข้างใน
ป้องกันการ์ดทั้งหลาย
กาดทั้งหลายรวมไปถึงเวลาแบบเสื้อแบบที่มันใส่แล้วเย็นอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับ อ๋อ
มันก็มีใช่ไหมว่าผมว่าเขาฮิตกันมากเลยมันคืออะไรฮะ
มีแล้วฮะมีแล้วฮะ ใช่ครับใช่ครับเดี๋ยวผมมีตัวอย่าง
ไปดู
นะครับดูตัวอย่างอยู่นี่เลยครับให้ดูใกล้ๆเลย
อ่า
นะครับนี่คือมาตรฐาน
ครับ ครับ
นี่คือการ์ดหลัง
ครับ
นะครับนี่คือมาตรฐานที่ให้ดูที่เขาเจาะให้ดูว่ากี่ชั้น
อ๋อฮะ ครับ
Level 2 คือสูงสุดของ Protection แล้ว
Level 2อ่าฮะ
Level 2 นะครับโดยที่เขาจะซับแรงเป็นศูนย์
ครับอันนี้คือกระแทกเข้าไปนี่ไม่หลังนี่ไม่มีอะไรแน่นอน
นะครับ กระแทกใช่ครับโดยที่เนี่ยครับอันนี้เป็นตัวอย่าง
ครับ
อย่างนี้
ครับ
เนี่ยครับอันนี้เป็นตัวอย่างอยู่ให้ดู
ครับ
นะครับตัวนี้ก็คือตัวนี้นะครับคราวนี้
ครับ
วิธีทดสอบโดยส่วนมากเราจะเจอการ์ดอย่างนี้ที่แข็งๆใช่ไหมครับแล้วว่าลองนึกภาพเรา
แข็งแข็งอย่างนี้โอเค
Impact กับพื้นลองปล่อยลงพื้นดูฮะ ก
ก็เด้งกระแทก
ว่าจะหยุด
พอจะหยุดนาน
เจ็บไหมเจ็บ
แรงกระแทกมันก็บึ้งบึ้งบึ้งมาที่เรา
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับแต่คราวนี้ลองเป็นตัวนี้ดูครับ
ครับ เฮ้ย
เห็นไหมครับ
โอ้โห
มันนิ่งมันจะซับแรงไปเลย
ฮะ คือซับไปเลย
ใช่ครับมันจะซับแรงไปเลยปัจจุบันเป็นแบบนี้แล้วเนี่ยนะครับสูงสุดเป็นแบบนี้แล้วเนี่ยล่าสุดเปลี่ยนใหม่อีก
เฮ้ย ครับ เปลี่ยนใหม่อีกฮะ
เป็นชั้น
เป็นชั้นหมายความว่า
แบ่งเป็นชั้นเลย
อ่าฮะ
อย่างเนี้ยก็คือแบ่งเป็นชั้น
แต่ละอันแต่ละอันแต่ละอัน
ใช่ครับเมื่อก่อนมันเป็นชิ้นเดียวอย่างเนี้ยดีอยู่แล้วแต่คราวนี้เขาบอกว่าในอย่างที่ผมบอกไว้ว่าความเร็วรถสูงขึ้นถ้าเกิดพัฒนาแล้วทำให้มันดีขึ้นก็ควรทำ
ครับ ครับ อืม
เขาก็เลยทำเป็นชั้นขึ้นมาเพื่อชั้นแรกเอาไม่อยู่มาเจอชั้นที่2มาเจอชั้นที่3
อ๋อ อ่าฮะ แน่นอนอันนี้อยู่แน่นอน
ใช่ครับนี่คือเทคโนโลยีของ protection ไปแล้ว
อ๋อจริงๆบางคนเนี่ยเขาชอบคิดว่า protection ต้องแข็งเกาะต้องใหญ่จริงๆไม่จำเป็นแค่ขอให้วัสดุมันใช่
ใช่ใช่ใช่ แล้วทำไมชุดนักแข่งไม่เป็นเหล็กล่ะครับ
เออ
เพิ่มไปอีก
เอาไปดูมีอะไรเทคโนโลยีอะไรใหม่ๆที่อยากจะนำเสนอไหมฮะ
ครับที่แนะนำก็จะเป็นพวก disc lock
ครับ
นะครับจะเป็นพวกล็อกมอเตอร์ไซค์พวกทั่วนี้
อันนี้คืออุปกรณ์เวลา
ล็อกจานเบรกล็อกจานเบรก
ล็อก อ๋อ
ไม่ข้องเกี่ยวกับระบบสายไฟเลย
อ๋อหมายถึงว่าเรา
แล้วก็จะมีเสียงดัง
แทนที่เราจะล็อกคอล็อกโซ่ล็อกอะไรอันนี้เสริมเข้าไปล็อกเบรก
ไม่อยู่หรอกครับโจรใช้เวลาไม่ถึง1นาทีครับ ใช้เวลาไม่ถึง1นาทีก็จะล็อกเข้าไปที่จานเบรกแล้วก็มีเสียงดัง120เดซิเบล
อ๋อ อ๋อ หมวกกันน็อกที่เราพรีเมียมที่นี่ชูเบิร์ต
ครับ ชูเบิร์ตใช่ครับ
ดียังไงครับชูเบิร์ต
อย่างแรกก่อนเลยก็คือเขาได้รับรางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่งของทุกสถาบันเช่น
ครับ ครับ
Full Face ก็ได้อันดับหนึ่ง
protect หมดเหมาะกับนักแข่งเต็มใบรถสปอร์ต
ใช่ครับใช่ครับเต็มใบนะครับเต็มใบแต่ ใช่ครับแต่ Full Face ก็ถูกแบ่งย่อยเป็น Touring อีก
ครับ
ถ้าเกิดเป็น Touring ดูง่ายๆครับหมวกประเภทไหนถูกแบ่งเป็น Touring ก็จะมี
โอ้มีแว่นตา
แว่นตาข้างใน
ของชูเบิร์ตจะมีแว่นตาตลอดปึ๊บปั๊บมาฉันมีบังแดดให้เธอไม่ต้องมาใส่แว่นเสียบแว่นกันให้ปวดหู
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับ อันนี้ก็จะเป็นลักษณะเขาเรียกว่า Sport Touring
sport touring
Sport Touring นะครับอันก็จะเป็นหมวกประเภท
ครับ
Full Face เหมือนกัน
ครับ
ล่าสุดก็ชนะรางวัลอันดับหนึ่งแล้ว
โอ้แล้วอย่างที่เป็น touring ไปเลยล่ะครับ
ก็จะเป็นเปิดคาง
เปิดคาง
ภาษาเทคนิคก็จะเรียกว่า Flip up
Flip up
Flip up นะครับก็คือปิดลงมาได้
ครับ ครับ
นะครับอยากใช้งานก็เปิดปรับพับขึ้นไป ก็ประเภท
กินน้ำได้
เที่ยวชิมริมทางนะครับใครสูบบุหรี่ไม่อยากถอดหมวกบ่อยกินน้ำนะครับก็จะชอบพวกนี้มาก
ครับ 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 ของดีคนชอบนะ
ก็ชีวิตนะครับ
มันเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดแล้วแหละ หมวกกันน็อกเราต้องเลือกให้ดีที่สุด
ใช่ใช่ครับ ใช่ครับ
ให้เหมาะกับเรา
ใช่ครับ ให้เหมาะกับเรา
ครับ
นะครับ
เทคโนโลยีถุงมือของปี 2013 ครับ
เมื่อกี้เราคุยเรื่อง Kevlar ใช่ไหมครับ
ครับ
เห็นไหมครับ นี่ก็เป็น Kevlar เหมือนกัน
อ่าฮะ อันนี้ก็ทนเหมือนกัน
ใช่ครับ แต่ตัวนี้จะเป็น 10,000 Cycle Test
10,000 cycle test ก็จะไม่ได้แข็งขนาดนั้น
สาเห ตุที่เอาตัวนั้นมาใส่ไม่ได้เพราะมันหยาบไปครับมันหยาบไปแล้วมันก็เจ็บมือ
ครับ ครับ เจ็บมือ
ส่วนมากแล้วถุงมือแทบทุกยี่ห้อนะครับ จะเหมือนกันก็คือถ้าเกิดตัว top เนี่ยจะเป็นหนังจิงโจ้
ครับ หนังจิงโจ้
หนังกิงแกงกะรูนั่นเองนะครับ
ครับ
ตรงนี้เป็นหนังแกงกะรูทั้งหมด ลองบีบดูครับนุ่มมันจะนุ่มมาก
อ๋อครับ นุ่ม เพราะมันจะต้องนุ่มกับมือเราถูกไหมฮะใส่แล้วมันก็จะต้องนุ่ม
ครับเนี่ยจะนุ่มมาก นุ่มมาก
นุ่มนุ่ม
ใช่ไหมครับ แล้วก็พอบล็อกเข้าไป แล้วก็ส่วนที่เห็นเป็นรวงผึ้งตรงนี้ก็จะเป็น CE Level 2 ก็คือจะช่วยซับแรง
ครับ อ๋อ
นะครับ แล้วเวลาเราขี่เวลาชื้น ตรงนี้เนี่ยเราจะเห็นขึ้นเป็นไอขึ้นมาเลยไอน้ำขึ้นมาเลย
ครับ ครับ
นะครับทำให้ไม่เหม็น
อ๋อ เพราะว่าเขาจะระบายไอ้น้ำออกทางนี้อะฮะอ๋อ
ใช่ครับทำให้มือเราไม่เหม็นนั่นเอง
อ๋อ ไอ้น้ำมันจะอยู่ตรงนี้หมดเลย
ใช่ครับ ใช่ครับ
เอาละครับ วันนี้ได้ข้อมูลมากมายนะครับ
ครับ
เกี่ยวกับเทรนด์และก็เทคโนโลยีใหม่ๆ ของอุปกรณ์มอเตอร์ไซค์
ครับ
ที่เป็นทั้งเสื้อหมวกถุงมือ ครบเซต ยังไงฝากร้านกันสักนิดนึงครับถ้าเผื่อใครที่สนใจอยากจะมาดู
ครับ ก็ร้าน Panda Rider นะครับตั้งอยู่บนเส้นถนนเกษตรนวมินทร์นะครับ
ครับ ครับ
ดูง่ายๆต่อหม้อที่ 78 ข้างโชว์รูมรถยนต์
ครับ
Honda เลี้ยวซ้ายเข้ามาเจอเลย
ครับ ครับ
ครับ บอกว่าจะมี
มีของมีของให้คุณผู้ชมหน่อยมีอะไรไหมฮะมีอะไรไหมส่วนลด
ใช่ไหมครับใช่ใช่ครับ ใช่ครับ เดี๋ยวจะมีถ้าเกิดบอกว่ามาจากรายการนะครับเดี๋ยวจะลดให้
ครับ
10%เลย
โอเค บอกว่ามาจากรายการ Live Life ทางช่องดูทีวี
อย่างแรก ไลฟ์ ครับ
ลด 10% ครับ
10% 10% เลย อย่างที่2 นะครับ
ครับ
เดี๋ยวจะมีของให้ 5 รางวัล
5 รางวัลไปเล่นเกมกัน
นะครับ เล่นเกมกันก็เป็น
ครับ
Disc Lock
ครับอ๋อที่บอกที่ล็อกกับดิสเลย
นะครับ ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ จะเป็นตัว Disc Lock นะครับเดี๋ยวก็จะให้
ครับ
5 รางวัลเหมือนกันใช่ครับ
โอเค ไงขอบคุณมากๆคร
ส่วนจริงๆได้ครับ ขัอบคุณครับ
บ
ขอบคุณครับ
เข้าทางคุณภูริเขาเลยล่ะครับ เรื่องบิ๊กไบค์ซุปเปอร์ไบค์ขอให้บอกสำหรับคนที่รักการขับมอเตอร์ไซค์คันใหญ่ๆ อย่างบิ๊กไบค์ดูรายการในวันนี้ก็คงอยากจะออกไปเลือกซื้ออุปกรณ์ ไว้ออกไปขับขี่มอเตอร์ไซค์คันโปรดกันแน่ๆ ถ้าไม่มีร้านประจำก็แนะนำเลยครับกับร้าน Panda Rider อยู่บนถนนเกษตรนวมินทร์นี่เอง ถ้าใครมาไม่ถูกก็โทรสอบถามทางร้านเขาได้เลย หรือมีปัญหาว่าไม่รู้จะเลือกแบบไหนแบบโน้นก็ดีแบบนี้ก็ชอบ พี่สยามเขาพร้อมให้คำแนะนำได้เลยล่ะครับ และถ้าใครแวะไปที่ Panda Rider ก็อย่าลืมบอกว่ามาจากรายการ Light Life นะครับ เพราะพี่สยามเขาจะใจดีลดให้อีก 10%กันเลย เท่านี้ยังไม่พอ Panda Rider ยังให้ของรางวัลสำหรับคนร่วมสนุกเล่นเกมกับทางรายการอีกด้วย แต่จะเป็นอะไรต้องรอติดตามช่วงท้ายรายการครับ
สนับสนุนโดย สิงห์ไลท์ ช่วง Good Look Good Life
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมในช่วง Good Look Good Life นิวเคลียร์อยู่ที่สยามวินเทจค่ะ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยพี่ภูริมาแล้วก็มาบอกเก๋เลยว่ามีร้านแฟชั่นเก๋ๆมากมาย นิวก็เลยขอมาดูด้วยตาตัวเองค่ะ และร้านที่นิวจะพามาในวันนี้นะคะ มีแฟชั่นแล้วก็อ c เซสซอรี่แนว street เต็มไปหมดเลยค่ะ นั่นก็คือร้าน Outcast นั่นเองค่ะ ยังไงเราเข้าไปดูในร้านกันเลยดีกว่า ค่ะ
You gotta turn the shit up. You gotta turn the shit up. You gotta turn the shit up. When we up in the club.
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ให้พี่แนะนำตัวกับคุณผู้ชมชาว Light Life หน่อยค่ะ
ครับผมชื่อฉินครับ เป็นเจ้าของร้าน Outcast ครับ
ถามเลยทำไมถึงชื่อ Outcast คะ แล้วทำไมตัวโลโก้ถึงเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ
หมวกไวกิ้ง
ใช่หมวกไวกิ้ง
ทำไมถึงชื่อ Outcast อะครับคือ
ค่ะ
Outcast เนี่ยมันแปลว่านอกระบบนอกกระแสอืะไรเงี้ย
อ ม
ซึ่งมันเลยเป็นคอนเซปต์ของร้านเราว่าของที่เราจะทำขายเนี่ย คือจะเป็นของนำเข้า ซึ่งจะไม่โหล ไม่ซ้ำกับใคร แล้วก็เป็นอะไรที่แปลกแหวกแนวจากที่มันมีขายอยู่ในบ้านเราทั่วไปครับ ทีนี้หมวกไวกิ้งเนี่ยก็คือเหมือนกับว่าพวกไวกิ้งเนี่ยเขาจะเป็นพวกอะไรที่แบบไม่ได้อยู่ในกฎระเบียบไม่อยู่อะไรที่เหมือนคนทั่วๆไปเขา
อ่า
มันก็เลยเหมือนกับร้านเราที่แบบของก็จะไม่เหมือนกับชาวบ้านเขา
ไม่เหมือนใคร
ใช่เราก็เลยใช้เป็นหมวกไวกิ้งแทน
ก็เข้ากับคอนเซปต์ร้าน เปิดมานานหรือยังคะสำหรับร้านนี้
ครับผม เปิดมา4 ปีแล้วครับครับ
อยู่ที่นี่มา4 ปีแล้ว
ไม่ใช่ครับ อยู่สยามมา4 ปีครับ ย้ายไปย้ายมาเจอนู่นเจอนี่มาเรื่อยครับ
<laughs> อ๋อ
ปัจจุบันตอนนี้อยู่ที่โครงการสยามวินเทจครับ
แล้วเสื้อผ้าในร้านของในร้านนี่เป็นสไตล์ไหนคะ
ของส่วนใหญ่เป็นสไตล์ streetwear ครับ
streetwear
ใช่แล้ว
อยากให้พี่ฉินแนะนำอธิบายเกี่ยวกับคำว่า
ครับผม
streetwear นิดนึงบางคนเนี่ยบอกว่าฉันแต่งเสื้อผ้าแนว
อ่าครับ
street เป็น street fashion แต่ก็ไม่รู้ความหมายที่แท้จริง
ครับ คือจริงๆ อย่าง streetwear มันไม่มีนิยามที่มันตายตัวครับ คือสำหรับผมเองเนี้ยคือ
อืม ค่ะ
street มันแปลว่าถนนถูกป่ะครับ
ค่ะ
streetwear wear คือสวมใส่ คืออะไรก็ได้ที่คุณสามารถพบเห็นในทั่วไป มันจะไม่มีกำหนดตายตัวว่าเสื้อจะต้องเป็นยี่ห้อนั้น
อ๋อ
กางเกงยี่ห้อนี้ หรือว่าเป็นหมวกของยี่ห้อไหน
ค่ะ
คืออะไรก็แล้วแต่ที่เราสามารถพบเจอได้ทั่วไปมันคือ streetwear
คือแต่งอะไรอะไรก็ได้แหละ
นี่คือสำหรับผมใช
ก็เป็น
่
street ได้หมด
ใช่ครับ แต่ก็คงไม่ใช่เสื้อยืดกางเกงรองเท้าแตะอะไรอย่างนี้
<laughs> อ๋อแล้วแบรนด์ในร้านนี้เป็นแบรนด์นำเข้าหรือเปล่าคะ
ครับผม
หรือว่าเป็นของไทยเอง
ตอนนี้ 90%ในร้านจะเป็นแบรนด์นำเข้าครับ ก็คือนำเข้าจากทั่วโลกเลย อเมริกา อังกฤษ ญี่ปุ่น ฮ่องกง
อืม
ครับผม
แล้วแบรนด์ที่เป็นที่นิยมมากในตอนนี้คือแบรนด์อะไรคะสำหรับร้านนี้
ตอนนี้นะครับจะนิยมก็คือจะมีอยู่ 2 อัน อันหนึงก็คือจะเป็น
ค่ะ
Supreme Supreme เนี่ยจะเป็นแบรนด์มาจากอเมริกาครับผมกับอีกือันนึงชื่อแบรนด์เขาชื่อว่า
Supreme อ ม
Essur S S U R
ค่ะ
อ่านว่า Essur ครับ เป็นของอเมริกาเหมือนกันอาจจะเคยผ่านตามาบ้าง
เลยค่ะ อ่า
ครับผมมันจะเป็นลายใหม่ของ Essur เขาที่ทำออกมาตอนนี้ก็คือ
ค่ะ
ถ้าถามว่าทำไมมันถึงดังก็คือนักร้องแล้วก็ดาราหลายๆคนใส่ ไม่ว่าจะเป็น
อ๋อ
Big Bang หรือว่าจะเป็น A$AP Rocky อะไรเงี้ยครับ
ก็เป็น street ได้เหมือนกัน
ใช่แล้วครับผม
แน่ง Supreme นะคะ
อย่าง Supreme เนี่ย
มีตัวอย่างให้ดูไหม
ตัวชูโรงของเขาคือหมวก คือหมวกจะเป็นทรง่นี้
นี อืม
ข้างหลังมันจะเป็น
อันนี้เป็นของผู้ชายหรือของผู้หญิงอะคะ
หมวกมันจะเป็นยูนิเซ็กครับ
อ๋อ เป็นยูนิเซ็ก
ใช่คือผู้หญิงก็ใส่ได้ น้องลองใส่ดูก็ได้
ได้เลย เป็นไงคะ
น่ารักครับ <laughs> ได้เลยครับ
เป็น street ยังคะ
เพราะเดี๋ยวนี้เมืองไทยเนี่ยผู้หญิงใส่หมวกกันเยอะขึ้น
<laughs> ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็น beanie เองเป็น snapback หรือว่าเป็น camp cap ตอนนี้คนใส่กันเยอะขึ้น
อ
เพืราะฉะนั้นถึงว่าเป็นหนึ่ง
ม
accessory ที่จำเป็นนะของผู้หญิงในปัจจุบัน
ใช่ใช่เดี๋ยวนี้ไออาก็ใส่หมวกขี้เกียจทำผมก็ใส่หมวกไม่ได้สระหัวก็ใส่หมวก
ใช่ครับผม ดีกว่า
แล้วเสื้อผ้าในร้านนี่เป็นยูนิเซ็กหมดเลยหรือเปล่าคะ ดูร้านแมนๆมาก
ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะเป็นของผู้ชายครับยกเว้นว่ากับน้องผู้หญิงบางคนที่เขาแบบใส่เสื้อตัวใหญ่นิดนึงเป็น oversize
อืม พับแขนบ้างใส่เป็น
ก็อาจจะพับหรือไม่พับก็แล้วแต่แต่ใส่กางเกงขาสั้นแล้วก็รองเท้าผ้าใบ
ยาวๆอ่านอกจากเสื้อผ้าก็ยังมีอ
ครับผม
c เซสซอรี่ด้วย
ใช่แล้วครับ ก็จะมีแว่นตา
อันนี้ก็เป็นแบรนด์เหมือนกันหมด
ใช่แว่นตาของที่ร้านก็จะมี Grey Ant มีของKaren
ค่ะ
Walker มีของ Super มีอะไรประมาณเนี้ยครับแต่ว่าแว่นตาผมจะไม่ได้เน้นมาก
อ่า
ก็จะมีเข้ามาเรื่อยๆบ้างมากกว่า
แล้วมีหลักในการคัดเลือกแบรนด์เข้ามายังไงอะคะ
อุ้ยของผมง่ายมากครับเอาตัวผมชอบ
ไม่เหมือนใคร อ๋อ ตัวที่พี่ชอบ
<laughs> ใช่เพราะตัวเองก็ชอบอะไรไม่ค่อยเหมือนชาวบ้านอยู่แล้ว เราก็จะแบบเดินสยามอยู่แล้วอย่างเงี้ยเราก็จะเห็นว่าเฮ้ยมันมีของอะไรอยู่บ้างแล้วเราก็จะดูอะไรที่แบบเฮ้ยส่วนตัวเป็นคนไม่ชอบใส่ของโหลไง
อืม ค่ะ ใช่ใช่
เราก็จะเลือกอ่ะอันนี้มันไม่มีคนใส่ไม่มีคนขายนะแต่เราชอบเราก็จะไปเอาของพวกนั้นอะเข้ามา
อ่า อื
ครับผม
ม ยังไงวันนี้นิวอยากจะลองเปลี่ยนลุคเป็นแบบว่าสาว streetwear บ้างค่ะ street fashion บ้างไงช่วยหาเสื้อผ้าเครื่องแต่งกายให้นิวได้ไหมคะ
ได้เลยครับปกติน้องนี่เป็นคนใส่กางเกงขาสั้นไหมเอ่ย
ใส่ค่ะ
อ่างั้นก็อาจจะเป็นเสื้ออันนี้ ที่ตอนนี้เขาฮิตมาก จะเป็นของ Supreme เหมือนกันแต่ว่าเนี่ยเขาจะทำกับ
อืม ธีมเหรอ
Comme des Garçons เหมือนกันครับเป็นตัว limited แล้วก็อาจจะใส่กับหมวก
ค่ะ
snapback สักใบหนึ่งหรือหมวก camp cap สักใบหนึ่ง
อ๋อ
ครับผม ก็เข้ากับลุคเราอยู่นะ
อันนี้นะคะ แล้วก็หมวก
ใช่แล้ว
รองเท้าผ้าใบสักคู่
ใช่แล้วครับเรียบๆดีกว่าครับ
เรียบร้อยเป็น street fashion แล้ว อ๋อ
ลองเปลี่ยนบรรยากาศบ้างจากการใส่รองเท้าส้นสูงมาใส่ผ้าใบ
ค่ะ นี่ก็เพิ่งผ่าตัดไส้ติ่งมาค่ะโดนงดใส่ส้นสูง
ครับผม <laughs> ครับผม
ก็เลยต้องเป็นแฟลตเป็นผ้าใบอยู่ช่วงนี้ <laughs> ค่ะยังไงพี่ฝากร้านกับคุณผู้ชมหน่อยดีกว่าค่ะสำหรับร้าน
ได้ครับ สำหรับร้าน Outcast นะครับก็เหมาะสำหรับเพื่อนๆน้องๆที่อยากได้เสื้อผ้าหรือว่าอ c เซสซอรี่ต่างๆที่ไม่ซ้ำใครแหวกแปลกแหวกแนวครับยังไงลองแวะมาชมได้ครับที่โครงการสยามวินเทจสยามสแควร์ซอย10ครับห้องที่9ครับผม
ยังไงใครที่อยากจะเปลี่ยนแนวนะคะ อย่างนิวเนี่ยอยากจะเป็น streetwear street fashion แล้วก็ชอบอะไรที่ไม่เหมือนใครมาที่นี่ค่ะ คุณจะได้ของดีๆเจ๋งๆกลับไปแน่นอน วันนี้ต้องขอขอบคุณพี่มากเลยนะคะ
ครับผม ครับสวัสดีครับ
ยังไงเดี๋ยวนิวขอไปเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนนะคะ
ได้ครับ
แล้วกลับมาพบกันใหม่อาทิตย์หน้าวันนี้สวัสดีค่ะ
น้องนิวเคลียร์แต่งตัวแนวไหนก็ดูดีนะครับเนี่ยส่วนตัวผมก็ว่าจะลองแต่งแนว street ดูบ้าง ไม่รู้ว่าถ้าใส่ออกมาแล้วจะดูดีเหมือนน้องนิวเคลียร์เขาหรือเปล่า เอาเป็นว่าถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจเสื้อผ้าสไตล์นี้ ก็ลองเข้าไปที่ร้าน Outcast ได้นะครับ พี่ฉินเขาจัดให้เพื่อนๆได้แน่นอน ร้านก็หาไม่ยากอยู่ที่ตึกสยามวินเทจสยามสแควร์เดินขึ้นไปชั้น 2 ได้เลยครับ
วันนี้ก็เรียกได้ว่าเต็มอิ่มกันไปเลยครับเกี่ยวกับเรื่องของเสื้อผ้าเครื่องแต่งกายนะครับไม่ว่าจะเป็นเครื่องแต่งกายของนักบิดนะครับว่าคุณควรจะแต่งกายยังไงมีอุปกรณ์ป้องกันยังไงของแต่งมอเตอร์ไซค์ดีๆเนี่ยเป็นยังไงแล้วก็เรื่องราวของ streetwear ที่น้องนิวเคลียร์นะครับยอมลงทุนแต่งตัวเป็นแนว streetwear เองเลยถ้าเกิดใครที่ชื่นชอบในการแต่งตัวแบบนี้แล้วก็อย่าลืมตามแนวทางของน้องนิวเคลียร์ไปเลยครับเข้าไปที่ไหนไปที่นั่นเลยเอาละครับสำหรับวันนี้เนี่ยนะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับร้านสวยๆแห่งนี้นะครับ Azura Living นะครับมีเฟอร์นิเจอร์แนววินเทจสวยงามมากมายก็ลองแวะมาดูได้ครับที่เอกมัยซอย 26 ครับหาไม่ยากครับอยู่ติดถนนเลยแล้วก็ต้องขอขอบคุณนะครับเบียร์สิงห์ไลท์นะครับที่เป็นผู้สนับสนุนใจดีให้กับเรามาโดยตลอดครับและถ้าเกิดคุณผู้ชมท่านไหนนะครับที่อยากจะแนะนำนะครับให้เราไปถ่ายทำที่ร้านของท่านนะครับหรือคุณมีเรื่องราวดีๆที่น่าจะมานำเสนอเป็นเรื่องราวอินเทรนด์อัปเดตแล้วก็เข้ามาแนะนำกันได้นะครับที่ Facebook ของเรารวมไปถึงที่ Instagram ของเราครับ Dude TV มิตรภาพขาดไม่ได้แล้วครับสำหรับวันนี้ผมต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ
ร่วมสนุกกับกิจกรรมท้ายรายการ Light Life ชิงรางวัลประจำสัปดาห์ Disc Lock ยี่ห้อซีน่าจำนวน 5 รางวัล คำถามคือร้าน Panda Rider Station ตั้งอยู่บนถนนอะไร L1 ตอบถนนประเสริฐมนูกิจเกษตรนวมินทร์ L2 ตอบถนนวิภาวดีรังสิตร่วมสนุกกับรายการ Light Life เพียงส่ง SMS พิมพ์คำตอบที่ถูกต้อง L1 หรือ L2 แล้วส่งมาที่หมายเลข 4221619 ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ส่งก่อนมีสิทธิ์ก่อน ร่วมสนุกกับเราแล้วคุณอาจจะเป็นผู้โชคดี ได้รับรางวัลจากทางรายการก็ได้นะครับ สนับสนุนโดย สิงห์ไลท์
He said, all you have to do is get some good grass and roll it every day for 600 years. I heard that story before you were born. Englishmen tell it when they're feeling down in the mouth.